มีคำกล่าวหนึ่งที่ว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก สักเกมไหมขอเสนอ 7 เกมน่าเล่นฝีมือคนไทย เริ่มกันที่เกมแรก Timeline เกม puzzle ฝีมือคนไทยจาก Unique Studio ที่มีผู้กำกับยืนหนึ่งเรื่องความน่ารักที่ตกเป็นกระแสในวงการเกมอยู่บ่อยๆ การันตีงานเกมคุณภาพจากนักวิจารณ์ชื่อดังทั่วโลก เมื่อเด็กสาวตื่นขึ้นมายังสถานที่ลึกลับ เธอต้องหลบหนีหาทางออกโดยไม่ให้หุ่นยนต์ตรวจจับได้ ซึ่งผู้เล่นจะมีสิ่งที่เรียกว่า Timeline ที่สามารถกรอเหตุการณ์ไปข้างหน้าหรือถอยหลังได้ เมื่อเล่นไปสักระยะจะมีคู่หูเป็นแมวน้อยสุดน่ารักร่วมเดินทาง gameplay ล้ำๆแบบนี้ แนะนำให้กดมาเล่นกันเลยนะครับวางขายแล้วบน Steam Home Sweet Home เกมสยองขวัญสัญชาติไทยจากค่าย Yggdrasil ที่มีภาคเสริมล่าสุด Home Sweet Home Survive เกมเอาตัวรอดแบบสยองขวัญที่รวมผีไทยเอาไว้เพียบ อุ้ยขนลุก ซึ่งเกมอาศัยการทำงานร่วมกันเป็นทีม แบ่งออกเป็น 2 ฝั่ง รูปแบบ 4 ต่อ 1 คือฝั่งผู้ชีวิตรอด 4 คน และฝั่งผี 1 คน ฝั่งผีจะทำหน้าที่ไล่ล่าผู้เอาชีวิตรอด ฝั่งผู้รอดชีวิตหรือมนุษย์จะมี skill แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นสายโจมตี สายตัวล่อ หรือสายพิธีกรรม ต้องเอาชีวิตรอดออกไปให้ได้ เชิญไปหลอนกันได้บน PC Kingdom Reborn เกมสร้างเมือง Open World ที่มีโหมด Multiplayer ที่พัฒนาโดย Earthshine เมื่อโลกถูกน้ำแข็งกัดกินมาเนิ่นนาน มนุษย์จำนวนมากเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ โลกเหลือผู้รอดชีวิตแค่หยิบมือ เราต้องสร้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง เกมนี้จะเปิดให้ผู้เล่นสวมบทบาทผู้นำ พาประชาชนตั้งรกราก พัฒนาเมืองจากหมู่บ้านเล็กๆ จนกลายเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ อัปเกรดบ้านและเทคโนโลยี มีระบบการ์ดเพื่อสุ่มสิ่งก่อสร้าง สามารถแข่งกับเพื่อนได้แบบเรียลไทม์ในโหมด multiplayer สร้างโลกด้วยมือของคุณได้บน PC อารยา เป็นเกมที่คิดค้นและพัฒนาโดย Mad Visual Reality Studio เกมแนวสยองขวัญมุมมองบุคคลที่ 1 ที่มีรูปแบบการเล่นโดยใช้ VR เพื่อเข้ามาสร้างประสบการณ์สุดหลอน และเรื่องราวที่เข้มข้นน่าติดตาม โดยผู้เล่นต้องออกสำรวจโรงพยาบาลในตอนกลางคืน ผ่าน 3 ตัวละครหลัก เพื่อแก้ไขปริศนาหญิงสาวที่หายตัวไป เธอชื่อว่าอารยา งานนี้ใครไม่หลอนก็แปลกแล้วครับ เชิญไปกดมาได้เลยบน PC สารไทย เกม RPG 2 มิติที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นไทย ผสมผสาน gameplay แบบสากลได้อย่างลงตัว ผลงานเกมจากค่าย Hardwork Game Studio เปิดให้เล่นแล้วบนมือถือ โดยผู้เล่นจะค่อยๆเติบโตไปกับตัวละครหลัก และพัฒนาทักษะต่างๆไปด้วยกัน ซึ่งภายในเกมจะมีระบบให้ได้ใช้งานต่างๆ มากมาย เช่นการตกปลา การแต่งงาน การทำภารกิจ การล่ามอนสเตอร์ แต่ถ้าอยากเต้นก็ต้องเกม Audition PC เท่านั้น ตอนนี้ Audition ครบรอบ 15 ปีกันแล้ว เกมแดนอันดับหนึ่งของเมืองไทย มาพร้อมกับแคมเปญ Baby Come Back to Me แจกไอเทมเพียบงานนี้ต้องเข้าไปเล่นกันได้แล้วล่ะครับ Dual Gear เกมฝีมือคนไทย The Orbital Speed Studio ที่พัฒนามานานกว่า 4 ปี เกมทีมหุ่นยนต์ Turn Based Strategy ผสมผสานแอคชั่นที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมสัญชาติญี่ปุ่น ผู้เล่นสามารถออกคำสั่งหน่วยรบ ในรูปแบบมุมมองบุคคลที่ 3 ภายในเกมจะมีระบบอัพเลเวลพลขับ ปรับแต่งหุ่นยนต์ โครงสร้างชิ้นส่วน และปรับแต่งหน่วยรบด้วยอาวุธต่างๆ เพื่อเข้าทำภารกิจที่เสี่ยงอันตรายในโหมดแคมเปญรับรองมันสบายค่ะ อุ๊ย ตัวอะไรอ่ะ เขียวๆตลาด เกม puzzle platforming จากทีมงาน X10 Studio ผสานเอาความท้าทายแอคชั่น platformer เข้ากับปริศนาระดับฮาลือโหดที่แฝงอยู่ในกราฟิกน่ารักฟุ้งฟิ้งนำโดยตัวละครสีเขียวน่ารักกลมเหมือนลูกบอลชื่อว่าฟิโล และกองทัพโคลนของเขา ผู้เล่นจะต้องควบคุมเจ้าตัวเขียวน้อยๆเหล่านี้ ใช้ความสามารถของมันฝ่าอุปสรรคในโลกแฟนตาซีพิศวง ดูเหมือนจะไม่อันตราย แต่แฝงไปด้วยความโหดร้าย เชิญไปมุ้งมิ้งกับน้อนๆได้เลยบน PC คนไทยนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ มีหลายสตูดิโอเลยในประเทศไทยที่สร้างเกม ฝากเพื่อนๆสนับสนุนกันด้วยนะครับ อนาคตเราจะได้มีเกมดีๆ จากฝีมือคนไทยกันอีก หรือเพื่อนๆคนไหนมีเกมอะไรมาแนะนำก็คอมเมนต์กันมาได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย